นี่ครับผมสวยมากนะครับ ประดับด้วยอ่าดอกไม้นะครับผมนะ นะครับ อ่านักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกันนะครับผม นี่ครับ โอ้โห สวยแล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ สวยมากครับผม ก็จะมีอ่าสื่อมวลชนหลายๆช่องนะครับผมนำมาทำข่าววันนี้เยอะเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเราจะได้ออกทีวีไหมนะ นี่ครับ นี่สวยมากนะครับ นี่เขาก็เปิดไฟแล้วนะครับผม นี่ครับ สวยมากนะครับผมนะ รถที่ใช้แห่ขบวนนะครับผม สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเด้อตอนนี้ต้อมกาอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับผมนะ วันนี้ก็อาจจะพาพี่พี่ เอฟ ซี นะครับผมมาดู รถที่ใช้แห่พระบรมสารีริกธาตุนะครับผมนะก็จะมีอยู่สามคันนะครับผมนะคันแรกนะครับก็จะมี พระพุทธรูปนะครับผมนะ ครับ จะเป็นปางยืนนะครับผม ปางยืนประทานพรนะครับผมนะ นี่ครับผม สวยมากนะครับนะครับผมก็จะมีเหล่าเทวดานะครับผมนะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับผมนะ ทรงดอกบัวนะครับผมนะครับ สวยมากนะครับผมนะ เดี๋ยวต้อมก็จะพาเดินดูนะครับผมนะ นี่ครับ แต่ละอันนี้ คันที่ นำพระบรมสารีริกธาตุนะครับผมนะก็จะเป็นคันนี้นะครับผม ครับ ก็จะมีประชาชนนะครับผมนำมา ถ่ายรูปกันนะครับผมมาต่อคิวถ่ายรูปนะครับ ครับผม นี่ครับผม สวยมากนะครับผมนะการตกแต่งนะครับผมนะ นี่ครับผมการตกแต่ง ศิลปะนะครับผม นี่ครับ ประชาชนก็ต่อคิวกันถ่ายรูปเอานะครับผมนะ ความสวยงามนะครับนี่ครับผม ก็จะเป็นฝีมือคนไทยนะครับผมนะที่ สร้างมาแล้วก็ตกแต่งได้อย่างสวยขนาดนี้นะครับผมนะจนนักท่องเที่ยวก็ ต่อคิวกันถ่ายรูปกันนะครับผม นี่ครับ แต่ละคันก็จะมี เอกลักษณ์ ของตัวนะครับผมนะ นี่ครับองค์นี้ก็จะเป็น พญาช้างนะครับผมนะพญาช้างเอราวัณนะครับผม อยู่เสือกหนึ่งนะครับนี่ครับผม ก็จะเป็นสิงห์นะครับผมแล้วก็จะเป็นสัตว์ ใน ป่าหิมพานต์นะครับผมนะก็จะมีช้างด้วยครับผมนะครับ คล้ายๆสิงห์นะครับผมนะครับ นี่ครับดูอันนี้ก็จะประดับด้วยดอกไม้นะครับผมนะครับ สวยมากนะครับผม นี่ครับ โอ้โหหลายคนต้องต่อคิวถ่ายรูปกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ครับผมนะ นี่ครับ สวยมากนะครับผมฝั่งนี้ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นฝีมือของคนไทยนะครับผมนะที่ตกแต่งได้สวยขนาดนี้นะครับผม นี่ครับ นี่ครับผมสวยมากนะครับ ประดับด้วยดอกไม้นะครับผมนะ นะครับ นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปกันนะครับผม นี่ครับ โอ้โห สวยแล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ผู้คนก็ มาต่อคิวถ่ายรูปกันนะครับผม ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังต่อไฟอยู่นะครับผมนะ ต่อไฟนี้โอ้โหสวยนะครับผมถ้าไฟขึ้นมานะครับ ครับเจ้าหน้าที่ก็กำลังต่อไฟอยู่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศวันแรกนะครับผมนะวันที่ อัญเชิญ พระบรมสารีริกธาตุนะครับผมนะบัน ประทับอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับผมวันแรกแต่ว่าเขายังไม่ทันได้เปิดให้ เข้าไปสักการะนะครับผมก็จะเป็น วันพรุ่งนี้นะครับผมนะก็จะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับผมที่เขาให้ประชาชนได้เข้าไปกราบไหว้นะครับผมนะวันนี้ก็จะเป็นพิธี อัญเชิญนะครับผมนะ อัญเชิญประดิษฐาน ไว้ในตู้ อันนี้นะครับผมนะครับเอาไว้ตรงนี้นะครับผมนะ นะครับประชาชนก็มาเฝ้ารอแล้วครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นขบวนที่แห่พระบรมสารีริกธาตุนะครับผมนะเขาก็เสร็จพิธีแล้วนะครับผมนะต่างคนก็ต่างที่จะ กลับบ้านกันนะครับผมนะ นี่ครับผม อ่าบรรยากาศ นี่ครับผมก็จะมี เจ้าหน้าที่นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับผมนะมา คอยดูแลความปลอดภัยนะครับผมนะให้ประชาชนนะครับผมคนที่มาในงานนี้นะครับผมนี่ครับเจ้าหน้าที่ก็เตรียมพร้อมนะครับผม นี่ครับเต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่นะครับผมนะ งานนี้ก็จะเป็นงานระดับโลกระดับประเทศนะครับผมนะครับ
ประเทศไทย
เจ้าหน้าที่ก็ standby อยู่ในงานเต็มเลยครับผมนะ ความปลอดภัยนะครับผม
เหยากง
นะครับ
ผู้แทนกระทรวงการคลังและท่าน
แต่ว่าวันนี้เขาไม่ให้เข้านะครับผมนะ
สำนักงานปฏิบัติการ
นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น
กระทรวงความมั่นคงสาธารณะ
นักเรียนทหารตำรวจนะครับผมนะ
接下来恭请中方五位领导代表
เขาก็มาเดินสนามนะครับมาเดินนำขบวนนะครับผมนะ
奉献花环。有请中国国家宗教事务局陈瑞峰局长，有请中华人民共和国驻泰王国特命全权大使
นี่ครับประชาชนก็ดูผ่านจอนะครับผมวันนี้นะครับ ดูผ่านจอนะครับผม นี่ครับบรรยากาศวันนี้นะครับผมนะ
樊志强阁下，有请中国外交部东亚司代表吴俊先生，有请中国财务部代表刘尧公先生，有请中国公安部特勤处代表
นี่ครับประชาชน
郭长生先生。
มารอเฝ้าแล้วครับผมนะเพื่อจะ ได้เข้าพิธี อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับผมนะ นี่ครับ ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ก็ทำเอาประชาชนนะครับ คนที่ได้มาสนามหลวงวันนี้นะครับผมนะ ก็ตะลึงไปตามๆกันนะครับผม นี่ครับ เพราะว่าใครๆก็อยากมาถ่ายรูปตรงจุดนี้นะครับผมนะ เพราะว่าเข้าไปด้านในไม่ได้นะครับผมวันนี้นะ นี่ครับ สวยมากเลยครับผม ตอนนี้เขาก็ต่อไฟเสร็จนะครับผมนะ ครับ อันนี้ก็เราคนที่มาเดินขบวนนะครับผมนะ นี่ครับ สวยมากครับผม ก็จะมีสื่อมวลชนในหลายช่องนะครับผมนำมาทำข่าววันนี้เยอะเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเราจะได้ออกทีวีไหมนะ นี่ครับ นี่สวยมากนะครับ นี่เขาก็เปิดไฟแล้วนะครับผม นี่ครับ สวยมากนะครับผมนะ รถที่ใช้แห่ขบวนนะครับผม พรุ่งนี้ก็จะเปิดอย่างเป็นทางการนะครับผมนะ พรุ่งนี้นะครับผม ก็จะเปิดให้ประชาชนนะครับผมนำมาสักการะบูชานะครับผมพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคนที่มาเดินขบวนนะครับ วันนี้นะครับผมนะ นักแสดงนะครับผมนะครับ นี่ครับผม แล้วก็อาจจะมาถ่ายรูปตรงจุดนี้นะครับ นี่ครับ
เอาด้วยกันไหมล่ะ ด้วยกันไหม
นี่ครับ
ครับมองกล้องครับ
นี่ครับผม
เอาได้เห็นไหมพอพอเป็นแบบปุ๊บเอาแล้ว
นี่ครับ เขาก็อาจจะมาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับผม อ่า ภายในงานตรงนั้นเขาก็ทำพิธีนะครับผมนะ ทำพิธีอัญเชิญนะครับผมนะ ขึ้นไปประดิษฐานอยู่ที่โถแก้วนะครับผม ข้างในนี่สวยมากนะครับผม เขาประดับไฟอย่างสวยเลยนะครับ พรุ่งนี้ต้อมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตนะครับผมนะ ตรงด้านในนะครับ เพราะว่าเขาให้เข้าไปนะครับผม วันนี้คนอาจจะไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้นะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นจุดที่อัญเชิญเข้าไปนะครับผมนะ แต่เราก็ไม่ได้เข้าไปนะครับผม ครับ ข้างในนี่สวยมากครับผม ครับด้านในครับผม อันนี้ก็จะเป็นบริเวณลานนอกนะครับผมนะ เขาก็ยังกั้นไว้อยู่นะครับผม ตอนนี้เราก็จะกลับเหมือนกันนะครับผมนะ เพราะว่าวันนี้ก็จะตั้งใจมาถ่ายริ้วขบวนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นนักเรียนนายร้อยหรือเปล่านะครับนะเอ้ย น่าจะนายสิบนะครับผม ใช่ไหม ต้อมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนี่แบบนี้นะครับ น่าจะเป็นนักเรียนอยู่นะครับผม นี่ครับผมประชาชน โอ้โหลานในครับ โอ้โหทำพิธีแล้วนะครับผมครับต้อมก็ชื่นชมนะครับผมนะ คนไทยอ่าจัดงานอะไรก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับผมมามาคอยดูแลความปลอดภัยนะครับผมนะ แล้วก็จะมีรถพยาบาลนะครับผมมาสแตนบายนะครับผมนะ เขาเตรียมพร้อมทุกด้านทุกอย่างจริง ๆ นะครับผม นี่ครับร้านนี้นะครับ ประชาชนมาดูผ่านจอทีวีโทรทัศน์จอใหญ่นี่ครับผม ครับ เยอะเลยนะครับผมวันนี้ นี่ครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อก็ฝากพี่พี เอฟ ซี นะครับผม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจต้อมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ